สำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่คุณกำลังรอข่าวดีๆนะคะในเรื่องของเงินเรื่องของโอกาสใหม่ๆหรือว่ารอโชคลาภที่มาแบบฟ้าประทานพฤศจิกายนนี้นะคะก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนจะรู้สึกจะสัมผัสนะคะในเรื่องของการเงินโชคลาภได้มากขึ้นที่แม่หมอบอกกับคุณอย่างนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าในวันที่9พฤศจิกายนดาวพระเกตุกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่เรือนการเงินของชาวมีนและดาวพระเกตุนั้นก็เป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การคุ้มครองปาฏิหาริย์และลาภลอยเมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งการเงินเนาะโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็มักจะมีเหตุการณ์ดีๆแบบเหนือความคาดหมายเข้ามาอยู่เสมอเช่นบางคนก็อาจจะได้ช่องทางทำเงินใหม่ๆบางคนก็จะมีคนยื่นโอกาสมาให้เองหรือเงินทองที่คุณไม่คิดว่าจะได้มันก็จะเข้ามาแบบไม่รู้ตัวสัมพันธ์กับดาวอังคารค่ะที่โคจรเข้มแข็งอยู่ในตำแหน่งสุภะพอดีก็ยิ่งจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนาะทำให้ชาวมีนจะประสบความสมหวังค่ะในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ให้เพิ่มพูนขึ้นไปอีกนะคะแต่ทีนี้ค่ะก็ปรากฏว่าจะมีดาวหลายดวงเช่นกันที่โคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสียหายซึ่งชาวลัคนาราศีมีนทั้งหลายก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคำพยากรณ์แบบละเอียดได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมีนทุกทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม563 Channel เอาละค่ะก่อนที่คุณจะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้แม่หมอขอแรงใจนะคะขอคนละ1ไลค์หรือว่า1คอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมีนคะสำหรับดวงชะตาของคุณนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะแม่หมอจะต้องบอกกับคุณก่อนนะคะว่ามันจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ไม่ดีนะคะจะมีสิ่งที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยกายทุกข์ใจปะปนเข้ามาเนื่องเพราะว่าวิธีการโคจรของดวงดาวบนท้องฟ้านั้นพอมีดาวหลายดวงตกอยู่ในตำแหน่งที่เสียนะคะก็เรียกว่าคุณจะมีด่านเคราะห์ด่านกรรมที่ต้องเผชิญอยู่ในหลายเรื่องค่ะโดยเฉพาะดาวพุธค่ะที่จะโคจรผิดปกติในตำแหน่งมรณะถือว่าตรงนี้จะส่งผลให้ชาวมีนนะคะคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่บ้านเข้ามาถ้าเบาหน่อยนะคะก็เรียกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะบางทีรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็จะเสียจะต้องซ่อมนะคะแต่ว่าในทางที่ร้ายหน่อยนะคะเมื่อดาวพุธโคจรเป็นมรณะนั้นก็เรียกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับความเจ็บความตายนะคะของญาติพี่น้องหรือคนรู้จักคนใกล้ชิดเข้ามาให้ได้ยินได้ฟังนะคะรวมไปถึงประเด็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าหากคู่ไหนที่ก่อนหน้านี้มันดูแย่มันดูไปต่อไม่ไหวพอดาวพุธตกมรณะก็ทำให้หลายคู่มีโอกาสจะเลิกราหย่าร้างกันก็ได้ค่ะ และที่แม่หมอต้องบอกกับคุณอย่างนี้ก็เพราะว่าในวันที่ 4 พฤศจิกายนดาวศุกร์จะเป็นดาวอีกดวงที่ย้ายเข้ามาเป็นมรณะพอดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องย้ำเตือนนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ชาวมีนจะต้องอดทนประคับประคองมากเป็นพิเศษนะคะเอาล่ะพอฟังแบบนี้นะคะคุณก็อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปเพราะสิ่งที่ว่ามามันอาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนไปทั้งหมดนะคะเพราะว่ามรณะนั้นก็ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันตรงนี้ก็อาจจะส่งผลเนาะทำให้ชาวมีนคุณมีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนที่หลับที่นอนที่อยู่อาศัยในคู่ใดที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับแฟนนะคะจะได้เดินทางไกลจะได้เดินทางร่วมกันก็ได้เอาละค่ะทีนี้เราก็มาฟังในเรื่องที่ดีๆเรื่องที่จะหนุนโชคหนุนลาภให้เกิดกับชาวมีนกันบ้างนะคะสิ่งที่ดีสิ่งที่จะเป็นมงคลกับคุณนั้นนะคะถือว่าจะเริ่มต้นในวันที่ 9 พฤศจิกายนต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมเนื่องเพราะว่าดาวพระเกตุค่ะดาวเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในตำแหน่งการเงินของคุณเป็นเวลาประมาณ 55 วันเรียกว่าดาวพระเกตุจะช่วยเกื้อหนุนในเรื่องของการเงินของคุณยาวๆไปจนถึงช่วงหลังปีใหม่และก็ยังได้เกณฑ์ที่ดีกับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินที่โคจรเข้มแข็งอยู่ในภพสุภะภพเรือนแห่งความสมหวังความสำเร็จนะคะแม่หมอก็เลยมองว่าน่าจะเป็นจุดพีคที่สุดในเรื่องของการเงินของชาวมีนในช่วงปีนี้เลยก็ว่าได้เพราะว่าดาวพระเกตุเนี่ยจะส่งโชคส่งโอกาสที่ดีให้กับคุณและถ้าหากคุณมีโอกาสนะช่วงนี้ขอให้ไปทำบุญไปสร้างกุศลก็ยิ่งจะช่วยเสริมวาสนาบารมีให้กับตัวเองหรือถ้าหากคุณกำลังทุกข์ใจมีข้อติดขัดในชีวิตช่วงนี้ลองไปขอพรพระนะคะไปขอโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็นับว่าท่านจะช่วยเมตตาเกื้อกูลให้คุณสามารถข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาที่มีไปได้ เป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยหนุนดวงชะตานะคะทำให้คุณจะมีลาภลอย จะมีโชคดี จะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะคะ บางท่านนะคะในช่วงเดือน2เดือนนี้ก็มีโอกาสจะได้เงินจากเครดิตนะคะไปกู้ขอสินเชื่อก็มีโอกาสได้รับการอนุมัติ หรือก็อาจจะได้เงินได้โชคจากทางไกลจากออนไลน์ จากการทำบุญสร้างกุศลเพิ่มเสริมเข้ามาด้วยนะคะ ดวงการงาน ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนการงานของคุณยังโคจรเป็นมหาอุดอยู่ในราศีกรกฎค่ะ ทีนี้พอดวงดาวเขามีมาตรฐานที่ใหญ่เนาะก็อาจจะทำให้ชาวมีนหลายคน คุณมักจะต้องไปเจอกับงานยากงานใหญ่นะจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องลุยสู้กับงานอยู่พอสมควรและเนื่องเพราะว่าในตอนนี้นะชาวมีน คุณจะมีดาวหลายดวงโคจรอยู่ในมรณะพอดีเอาล่ะในมุมหนึ่งนะคะ ต้องยอมรับค่ะชาวมีนว่าคุณอาจจะต้องยอมปล่อยวางสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าหากคุณตั้งใจจะจบสิ่งใดเพื่อเริ่มต้นใหม่ในช่วงนี้ ในที่สุดแล้วคุณจะทำสิ่งเหล่านั้นได้สำเร็จและก็ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนต้องยอมรับนะคะ ชาวมีนว่าชีวิตของคุณจะมีความวุ่นวาย จะมีหลายเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอยู่มาก ดังนั้นก็ถือว่าคุณจะต้องรอบคอบ จะต้องอดทนนะคะ จะต้องใจเย็นๆเข้าไว้ครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะชาวมีนดาวหลายดวงก็จะค่อยๆทยอยย้ายออกจากภพมรณะนะคะ ถึงตอนนั้นก็เรียกว่าชีวิตของคุณจะผ่อนคลายมากขึ้น ทุกๆปัญหาในที่สุดก็จะได้เจอกับทางแก้ทางออกนะคะ คนค้าคนขายก็เช่นกัน นับว่ายอดการขายลูกค้าก็จะเริ่มหลั่งไหลกลับมาซื้อกลับมาอุดหนุนคุณมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดวงการเงิน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณยังโคจรเข้มแข็งอยู่ในภพสุภะผสมผสานกับดาวพระเกตุที่ย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินพอดี นี่ก็ถือว่าจะเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยนะคะ ถือว่าดาวพระเกตุจะช่วยให้เจ้าชะตานะคะ จะมีช่องทางที่หลากหลายในการแสวงหารายได้ แสวงหาทรัพย์สิน หลายคนก็จะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือมักจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตาให้ความช่วยเหลือ support คุณเสมอ ยิ่งหากใครที่เป็นสายมูสายทำบุญสร้างกุศลในช่วงนี้ ก็ยิ่งจะมีโอกาสค่ะที่คุณจะได้เงินได้โชคจากเทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกต่างหากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามข้อควรระวังก็มีค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็จะโคจรเป็นมรณะ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชาวมีนหลายคนมักจะใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ตามความรู้สึกยิ่งพอมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็มักจะใจอ่อนใจดีนะคะ ควักตังที่มีให้กับเขา และตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังของคุณนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ ในที่สุดดวงการเงินของคุณจะยังไม่ติดลบนะคะ จะยังมีเงินหมุนเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆนะคะ ดวงความรักก็ทั้งดาวพุธกับดาวศุกร์จะโคจรเป็นมรณะร่วมกันเนาะ ถ้าเราจะไปพยากรณ์ว่าคุณจะมีความสุขความสมหวัง in love มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็เอาเป็นว่าเนาะชาวมีนบางคู่มีโอกาสที่คนรักคู่ครองของคุณจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะ อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดตามฤดูกาล หรืออาจจะแปลว่าความรักของคุณในช่วงนี้จะต่างคนต่างอยู่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะแต่ในคู่ไหนนะคะที่บังเอิญว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี พฤศจิกายนนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่คุณจะต้องเลิกราหย่าร้างกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ แม่หมอคิดว่ายังไม่เหมาะกับการที่คุณจะไปรักใครชอบใครนะคะ ยังไงช่วงครึ่งเดือนนี้คุณก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงค่ะ ธันวาคมนะคะ เดือนหน้าดาวพุธกับดาวศุกร์จะย้ายราศี แม่หมอมองว่าถึงตอนนั้นความรักดีๆ คนดีๆจะมีเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรมากขึ้นนะคะ ดวงสุขภาพสำหรับในช่วงนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าชาวมีนอาจจะต้องระวังอาหารการกินจะทำพิษนะคะ มีโอกาสที่คุณจะท้องร่วงท้องเสียหรือว่าแพ้อาหารก็ได้ อีกประเด็นหนึ่งนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของอาการกรดไหลย้อนค่ะ ดังนั้นพอกินข้าวอิ่มใหม่ๆ คุณอย่าเพิ่งไปนอนเล่นมือถือนะคะ พยายามนั่งสักพักก่อน หรือว่าเดินย่อยอาหารก่อน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องทรมานจากการปวดท้องจุกเสียดแน่นท้องกันนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 2568 นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่คุณใจดีกว่านั้น ก็สามารถจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม 563 Channel มาโดยตลอดด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ